ไม่ว่าใครจะมีทรัพย์มากหรือทรัพย์น้อยก็ตาม ล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้น แต่มันยากคนละแบบ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชา ตั้งใจใสๆ แล้วก็เราก็ต้องปลื้มด้วย เราก็ยังต้องรักษาใจของเรานี้ให้ใสๆ ให้ใจเราละเอียด ให้ใจเราบริสุทธิ์ ให้มีความปลื้มในมหาทานบารมีนี้นะ บุญจะได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นให้เลื่อนความขุ่นมัวออกไปอีก ต้องให้มีแต่บุญญาธาตุที่บริสุทธิ์ล้วนๆ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการดึงดูดทรัพย์ภายนอกและภายใน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ถ้าใจเราใส ใจเราบริสุทธิ์ ใจเราปลื้ม ทรัพย์ทั้งภายนอกและภายในจะเกิดขึ้นกับเราอย่างง่ายๆ อย่าให้ใจขุ่นมัว อย่าให้ใจเศร้าหมอง ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ให้ปล่อยวางไปก่อน แล้วก็รักษาใจเราให้ใส ให้บริสุทธิ์ให้ปลื้ม ขอย้ำอีกทีนะเจ้าว่า ทรัพย์แม้ใครมีมากก็ตาม มีน้อยก็ตาม ล้วนหามาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้น แต่คนละแบบ มันคือชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นทำแล้วต้องให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคน